สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีอัปเดตเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ ล่าสุดเป็น สิบจุดหนึ่งห้า แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใครที่ไม่ได้ตั้งให้ดาวน์โหลดอัตโนมัติไว้ก็จำเป็นต้องใช้วิธี manual นะคะ เราต้องเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store เพื่อไปกดอัปเดตแอปกันหน่อยค่ะ จริงๆกดจากแอปเป๋าตังมาเลยก็ได้นะ แต่ว่าฝ้ายสอนให้รู้วิธีที่แนะนำวิธีที่คนอาจจะไม่รู้จักเลยหรือว่าไม่เป็นเลยนะคะ หลายๆคนที่เขายังทำไม่เป็นนะ เราต้องมองคนที่เขาทำไม่เป็นก่อนนะคะ ถ้าใครเป็นแล้วก็ผ่านคลิปนี้ไม่ต้องมาดูนะ โอเคค่ะ ค้นหาคำว่าเป๋าตังในช่องค้นหานี้ได้เลยนะ พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะว่าเป๋าตังพิมพ์แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ปึ๊บ แล้วก็เลือกกดเลือกจากตรงนี้มาค่ะ อันแรกเลยนะคะ จากนั้นก็กดอัปเดตในพื้นที่สีเขียวตรงนี้ค่ะ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วเขาใช้เวลานิดนึงนะ เราก็กดดูตรงนี้ก่อนดีกว่าว่าเขามีรายละเอียดบอกอะไรไว้บ้าง อ่า หรือไม่ก็เลื่อนลงข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ก็จะได้รู้ว่าเขาบอกอะไรเราไหม มีแค่นี้เอง บอกเอาไว้ว่ารองรับการใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่ง อัปเดตล่าสุด สิบเก้า ตุลาคม จกตาเราหรือเปล่าเนี่ย วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะ <laughs> ทำไมขึ้นเป็น สิบเก้า เนี่ยไม่เข้าใจนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมขึ้นแบบนี้นะ แล้วเราก็กดเปิดตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมาที่หน้านี้ เป๋าตังใบใหม่อีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เขาบอกเอาไว้อยู่แล้วค่ะ เราก็กดข้ามมาที่การใส่รหัสพินได้เลยค่ะ ใส่รหัสพิน หก หลักเพื่อเข้าแอปเป๋าตังนะคะ เข้ามาแล้วไปที่กระเป๋า จี Wallet ของเราค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าหน้าตาเหมือนเดิมทุกประการ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจาก สิบจุดหนึ่งสี่ เลยนะคะ <laughs> กดเมื่อกดดูคำว่าใช้สิทธิ์ตรงนี้ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะคะ อ่า แต่รู้สึกว่าเพิ่มเติมมาคืออะไรเพื่อนๆสังเกตไหมคะ ตัวอักษรตรงนี้ชัดเจนขึ้นนิดนึง จริงๆแล้วควรจะไม่ต้องใช้สีขาว ควรใช้สีดำนะ <laughs> ถ้าจะให้ดีฝ้ายแนะนำให้ใช้ตัวอักษรตรงนี้เป็นสีดำนะคะ เป็นสีขาวมันก็ยังดูแบบกลืนๆกับสีพื้นสีส้มอยู่ดี อ่ะ ก็มีความชัดเจนขึ้นจากที่ เมื่อก่อนเนี่ยอ่านแทบไม่ออกเลยก็ว่าได้นะคะ กดเข้าไปดูค่ะ กดใช้สิทธิ์ดูก็ยังขึ้นข้อความเหมือนเดิม ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ในเวลานี้ สิทธิ์โครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะสามารถใช้งานได้นั่นเองค่ะ เท่านี้เอง อัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเป็น สิบจุดหนึ่งห้า ด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าหน้าแอปยังไม่เป็นปัจจุบันเลยค่ะ ยังเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันอย่างเดียวอยู่เลย แสดงว่าไม่น่าจะได้อัปเดตแอปเป๋าตังมายาวนานนะคะ มีหลายคนนะที่ยังปล่อยให้เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งห้า อยู่เลย <laughs> ตอนนี้ สิบจุดหนึ่งห้า แล้วนะคะ เขาผ่านมาหลายรุ่นแล้วนะ หลายเจนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปกดอัปเดตด้วย ถ้าหากว่าไม่ได้ตั้งค่าอัปเดตอัตโนมัติเอาไว้เราก็จะไม่รู้นะ เราต้องเข้าไปเช็คเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ